มนสิการโดยไม่แยบคาย นิวรณ์ห้าย่อมเกิด ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุมนสิการโดยไม่แยบคาย กามฉันทะที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความไพบูลย์ยิ่งขึ้น เมื่อภิกขุมนสิการโดยไม่แยบคาย พยาบาทที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความไพบูลย์ยิ่งขึ้น เมื่อภิกขุมนสิการโดยไม่แยบคาย ถีนมิทธะที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความไพบูลย์ยิ่งขึ้น เมื่อภิกขุมนสิการโดยไม่แยบคาย อุทธัจจะกุกกุจจะที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความไพบูลย์ยิ่งขึ้น เมื่อภิกขุมนสิการโดยไม่แยบคาย วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น